สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามชมสรุปข่าวเด่นปี 2557 กับดิฉันเกียรติยาธรรมวิพัฒน์ค่ะ ในปี 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับณวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากจะทรงงานในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เช่นจังหวัดเพชรบุรี เพื่อทรงติดตามความคืบหน้าโครงการพระราชดำริต่างๆ ว่ามีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใด และประสบความสำเร็จหรือไม่ค่ะ ซึ่งก็สร้างความปลื้มปิติให้กับพระสกนิกรที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดค่ะ ภาพประทับใจในวันเริ่มต้นปีใหม่ 2557 ของพระสกนิกรชาวไทย เมื่อได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการเลี้ยงโคนม ในโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี โดยเฉพาะภาพที่พระราชทานหญ้าพันธุ์แพงโกล่า แก่แม่โคนม และพระราชทานนมแก่ลูกวัวเพศผู้ พันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน หรือพันธุ์ขาวดำ อายุ 41 วัน ที่พระราชทานชื่อว่าตุ้ม โครงการนี้มีพระราชดำริให้จัดตั้งเมื่อปี 2552 เพื่อเป็นโครงการทดลองด้านการเกษตร รวบรวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจ และพันธุ์พืชดีในพื้นที่ มาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร ซึ่งปัจจุบันดำเนินการประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี และในวันที่ 7 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอีกครั้ง ทรงติดตามงานด้านการเลี้ยงโคนมอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความใส่พระราชหฤทัย และทรงเยี่ยมติดตามการเติบโตของลูกโค ที่จะเติบโตเหมาะเป็นโคพ่อพันธุ์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงให้ความสำคัญกับป่า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ที่น้ำตกป่าละอู น้ำตกขนาดใหญ่ สูง 15 ชั้น อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ถือเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ ที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอหัวหิน และอำเภอปราณบุรี ด้านการบริหารจัดการน้ำก็ทรงสนพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเยี่ยมราษฎรที่ตำบลแก่งกระจาน และพื้นที่ใกล้เคียงถึง 15 ครั้ง ทุกครั้งพระราชทานแนวพระราชดำริอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเขื่อนแก่งกระจาน เพื่อความอยู่ดีกินดีของราษฎร โดยเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2557 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจิมป้ายเขื่อนแก่งกระจานในโอกาสครบ 48 ปีการสร้างเขื่อน มีพระราชดำรัสให้กักเก็บน้ำไว้ในเขื่อนแก่งกระจานให้ได้จำนวนมาก เพื่อส่งน้ำเข้าไปยังไร่นาของเกษตรกรได้อย่างทั่วถึง ด้วยทรงเห็นว่าการทำไร่ทำสวนผลไม้นั้น เกษตรกรต้องใช้น้ำจำนวนมาก โดยพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำดังกล่าว ส่งผลให้เกษตรกรทำนาปรังและนาปีได้ผลผลิตดี ขายข้าวได้กำไรถึง 2,800 ล้านบาทต่อปี และยังมีรายได้จากการปลูกชมพู่และมะนาวเมืองเพชรอีกปีละหลายร้อยล้านบาทด้วย และในวันที่ 3 เมษายน เสด็จพระราชดำเนินไปอีกครั้ง ประทับแพขนานยนต์ล่องผ่านเกาะราชบุรี เรื่อยไปจนถึงบริเวณสันเขื่อนแก่งกระจาน เพื่อทอดพระเนตรระดับน้ำของเขื่อน และความอุดมสมบูรณ์ของสภาพป่า ซึ่งมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ น้ำพระราชหฤทัยเมตตายังเผื่อแผ่ไปถึงสรรพสัตว์ เช่นสุนัข สัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับคน เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของเจ้าของ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์รักสุนัขหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการตามพระราชประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งพักพิงของสุนัขจรจัด และสุนัขที่เจ้าของทอดทิ้ง ตั้งเมื่อปี 2546 ด้วยเงินพระราชทานจากการจำหน่ายเสื้อคุณทองแดง สุนัขทรงเลี้ยง เป็นทุนก่อสร้างอาคาร และพระราชทานเงินจัดตั้งมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหิน ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้ดูแลสุนัข ซึ่งได้พระราชทานอย่างต่อเนื่อง ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล 5 พฤษภาคม 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศ์จากพระตำหนักเปี่ยมสุข ไปท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดสองฝั่งถนน ทั่วโลกจึงได้เห็นภาพความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้คนต่างสวมเสื้อสีเหลือง โบกธงสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยภปร และธงชาติไทย พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพร ขอให้ทรงพระเจริญตลอดเส้นทางเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบวงสรวงพระชัยมงคลเป็นการส่วนพระองค์ บริเวณศาลพระชัยมงคล วังไกลกังวล โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพิธีบวงสรวงพระชัยมงคล ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรม ณ วังไกลกังวล เพื่อขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวังไกลกังวล คุ้มครองทั่วทุกคน เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ รวมทั้งความเจริญรุ่งเรืองของผู้อยู่อาศัย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการแสดงละครชาตรีของคณะพอเทพประสิทธิ์ และละครลิงของคณะประกิตสิทธิพระการ ถวายพระชัยมงคลด้วย ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน ตลอดเส้นทางพสกนิกรชาวไทย ต่างไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี และในการเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับ ณ โรงพยาบาลศิริราชอีกครั้ง เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม หลังทรงมีพระประหลอดไข้สูง พระโลหิตมีภาวะติดเชื้อ บรรยากาศที่ศาลาร้อยปีทุกวัน จึงมีคณะบุคคลจากภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ ไปถวายพระพร โดยเฉพาะเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม เฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา เป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่ประสบนิกรต่างสวมเสื้อสีเหลือง มุ่งตรงไปยังโรงพยาบาลศิริราช เสียงทรงพระเจริญจากใจประสบนิกรชาวไทยกระหึ่มก้อง พร้อมน้ำตาแห่งความจงรักภักดี ถวายพระพร ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทุกคนเทิดทูนเหนือชีวิต ทรงมีพระวรกายแข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน สำหรับวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ สำนักข่าวไทยจะรวบรวมสุดยอดภาพข่าวในรอบปีที่ผ่านมา ติดตามได้ในสรุปข่าวเด่นปี 2557 สำหรับวันนี้ดิฉันเกียรติยาธรรมวิพัฒน์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ